สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับรายการจับกระแสพระเครื่องนะครับวันนี้อยู่กับน้องเสือนะครับก็วันนี้เสือมีรายการ1ิอันดับนะครับพระเครื่องที่มีการเจ้าหาเปลี่ยนมือในช่วงเวลานี้นะครับก็เดี๋ยวมีรายการอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับรายการแรกของนี้ครับพระปิดตายันยุ่งหลวงพ่อนาฏวัดศรีโลหะราดบำรุงนะครับพิมหัวโต ปี2520เนื้อชินตะกัวมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่500-1,200บาทครับรายการต่อไปครับพระเนื้อผงที่ระลึกอายุครบ80ปีหลวงพ่อกระสายเขียนม,มาโกโนะ่ครับปี2534มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่700-1,200บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญท่านเท้ามหาพรมเทพปฏิมาครับปี2514เนื้อทองฝาบาทมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่1,900บาทถึง -2,700 บาทครับรายการต่อไปครับพระกิ่งรุ่นแรกหลวงปู่ชื่นนะครับ วัดยานแสนปี2545เนื้อนวะมีการเช่าหาเปลี่ยนมือเงินอยู่ที่2,900บาทถึง4,000บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญรุ่น3าหลวงพ่อเกษตรมเขียวมะโกครับวัดคตตึกเชียงมันเนื้อทองแดงดมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมือเงินอยู่ที่1,000ถึง2,000บาทครับรายการต่อไปครับทาวเวสวรรหลวงพ่ออิดวัดจุฬามณีพิมพ์ใหญ่ปี2545นะครับเนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืองนอยู่ที่7,000 70, ถึง1,200บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกพ่อท่านเขียวนะครับ วัดหลงมนปี2513เนื้อกะะหลทองครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมือนอยู่ที่40,000-50,000บาทครับและแรายการต่อไปครับเหลียนปาดตาหลวงมวะ่คงวัดบางกระพร้อมครับผมปี2486เนื้อเงินลงยามีการเช่าหาเปลี่ยนมือนอยู่ที่190,000บาท -250,000 บาทครับและแรายการต่อไปครับพระบูชาพระพุทธศิหิงนะครับอพอตอวัดสุดทศั์นะครับหน้าตาขนาด9นิ้ว ปี2535เนื้อโลหะผสมปิดทองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่30,000-50,000ถึง 50, บาทครับและรายการสุดท้ายของนี้ครับพระบูชาพระพุทธยิศสตวรรษขนาดหน้าตัก18นิ้วครับปี2534นะครับเนื้อโลหะผสมมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่20,000-40,000ถึง 40, บาทครับ ก็จบกันปแล้วนะครับกับ10รายการที่วันนี้น้องได้กล่าวไปนะครับก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพขององค์พระด้วยนะครับของแต่ละรุ่นแต่ละพิมพ์แต่ละเนื้อนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดซับสไครต์เอาไว้ด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องพระเครื่องสามมิติเอาไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้จะเสือกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ